กับ ยังกับพราหมณ์อธินอธินกะปุปกะพราหมณ์ เขาตระกูลนี้เขาเป็นอาจารย์ของพราหมณ์เขาไม่ครบพุทธศาสนา พอเล่าย่อๆมือก็ไม่ไหว บาตรก็ไม่เคยใส่ เทศก็ไม่เคยฟัง ต่อมาลูกชายเขาป่วยไข้ไม่สบายในเมื่อมันไม่หาย มีทุกขเวทนามาก จึงมีความรู้สึกว่าความเป็นมหาเศรษฐีทรัพย์สินของพ่อไม่มีความหมาย พ่อแม่ไม่มีความหมายหมอไม่มีความหมายเพราะไม่ได้ช่วยเราหายจากโรคโรคหนักเข้า ต่อมาเขาก็นึกถึงพระพุทธเจ้าคิดว่าเขาลือกันว่าพระสมณะโคดมในใจดี ช่วยเรื่องทุกข์ของคนได้ จึงนึกในใจว่าขอให้พระสมณะโคดมมาช่วยให้หายโรค ขณะที่นึกอยู่อย่างนั้นนั่นเองก็บังเอิญเขาตายเวลานั้น เมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวาร มีทองคำมีวิมานทองคำเป็นที่อยู่ และมีต่างหูเกลี้ยงไม่มีเครื่องประดับจึงยังมีนามว่ามัตตกุณฑลีเทพบุตร แปลว่าเทวเทพบุตรผู้มีต่างหูเกลี้ยง ต่อมาพ่อกับลูกพบกันเขาเล่าลัดลัดไปเลยเวลาจำกัด ลูกก็แนะนำพ่อบอกให้ทำบุญในศาสนาของสมณะโคดมเธอได้เป็นเทวดาแล้ว พ่อก็มีความมั่นใจไปเห็นอย่างนั้นยังไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตร ไปถึงก็ถามว่าพระสมณะโคดม คนที่นึกถึงชื่อท่านอย่างเดียว ไม่เคยยกมือไหว้ ไม่เคยไม่เคยยกมือไหว้แล้วก็ไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศน์ ตายแล้วเป็นจะไปไปเกิดบนสวรรค์มีไหม พระพุทธเจ้าก็กล่าวว่าพราหมณะดูก่อนพราหมณ์ คนที่ไม่เคยไหว้ยกมือไหว้ตถาคตไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศน์ นึกถึงชื่ออย่างเดียว ตายแล้วไปเกิดเป็นสวรรค์ไม่ใช่นับร้อยนับพันนับเป็นโกดโกด ท่านก็ถามว่าเมื่อเช้านี้เธอพบแล้วใช่ไหมพราหมณ์ก็ยอมรับว่าพบแล้ว หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้เรียกมัตตกุณฑลีเทพบุตรให้มาพร้อมวิมาน ในเมื่อวิมานของเทวดาลอยมาเทวดาก็มาด้วยคนก็แตกตื่นตกใจกันดีใจมากไม่เคยเห็นเทวดาไม่เคยวิมาน พอวิมานลอยเข้ามาใกล้มัตตกุณฑลีเทพบุตรจึงลงจากวิมานมาเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรกราบที่เท้า หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงเทศน์พอเทศจบเธอได้เป็นพระโสดาบัน รวมความว่าถ้าญาติโยมพุทธบริษัททุกคน ไม่ต้องการให้ลงนรกในชาตินี้แต่ชาติหน้าไม่ทราบเหมือนกันนะ เอากันในชาตินี้ไว้ก่อน ให้ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอนุสติคือตามนึกถึงไว้ด้วยความเคารพ อย่างนี้เวลาใกล้จะตาย กำลังใจที่นึกถึงพระพุทธเจ้าจะรวบรวมเป็นสมาธิจะเห็นภาพพระพุทธรูปพระพุทธเจ้า อย่างนี้ทุกท่านจะไม่ลงนรก